ผมชำแหละเรียบร้อยนะครับเบิ้งโอ้โหไข่มันเยอะมากครับ นี่หลุดเลยอะ โอ้ หนีบรุนแรงมาก หนีบจนกล้ามหลุดเลย ครับตอนนี้ผมไปจับปูใส่กระด้งเรียบร้อยแล้วนะครับนะเห็นไหมครับมันยังชู ผมคิดหาวิธีขา ตั้งโดนมาหา ได้เบิ่งจาก Google นะครับวิธีขาปูนะ มันคือถ้าเขาถึงมันหนีบนี่มันอันตรายมากเลยนะครับเพราะว่า ขนาดมันหนีบกันเองหนีบจนดองรุดไหมครับถ้าเป็นนิ้วมือคนสิขนาดไหน ครับ ขายากมาเลย คือผมหนาสิขาดผมไม่รู้ว่าต้องขาตอนตั้งแต่เขามัดขาอยู่นะนี่ผมไปแก้ขามันออกแล้ว มันก็เลยยากนะครับ ถ้าเขามัดขาอยู่มันก็จะง่ายเนี่ย ตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับนะ มื้อนี้ซีมาเฮ็ดปูไข่ดองน้ำปลากินกัน เดี๋ยวผมขอตัวไปทำความสะอาดปูกันครับจะมาเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อไปเนาะ ครับตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดปูเรียบร้อยแล้วนะครับเบิ่งไข่มันเยอะมากนะครับ คุ้มค่ามาก อาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งครับ นี่ครับ ผมชำแหละเรียบร้อยนะครับเบิ่งโอ้โหไข่มันเยอะมากครับ เนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคา ตัวนี้ก็มันเยอะนิดนึงครับ ไข่บ่หลายแต่ว่ามันหลายนะตัวนี้ นี่มันเยอะตัวนี้ไข่เหมือนกันแต่ว่าไข่ไม่เยอะ มาเบิ่งน้ำดองครับน้ำดองนี่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็น้ำเปล่าผสมลงไปแล้วก็ที่ร้อยขาวๆคือกระเทียมนะครับนะรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง มาครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับบาดนี้นะ น้ำนี่มันก็สิออกเค็มๆหวานๆนิดนึงนะครับนะ น้ำสีใส่ดอง แล้วซิมมือใส่แล้วมันโอเคได้กะโอเคเลยครับนะ ปูมาเตรียมเลยป่ะเนี่ย อ๋อผมบอกลืมบอกนะว่าปูนี่มันอยู่นี่เพิ่นขายกิโลละ500นะครับนะ ปูไข่กิโลละ500แต่ถ้าเป็นปูดองนั่นเอ้ยปูเนื้อนั่น โลละ350นะครับ ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการบรรจุนะครับเนาะ ปูนี่ต้องล้างทำความสะอาดดีๆนะครับนะล้างเมือกล้างขี้ตมออกดีๆแต่มันจะเข้าครับ นี่เอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในกล่องเลย นี่ พยายามจับฟังอย่าให้มันทับไข่เดี๋ยวไข่มันจะแปร นะครับไปกับใส่น้ำลงไปเลยครับน้ำดองน้ำดอง เอาให้มิดตัวปูเลยนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งตัว ปิดฝา ตัวที่สองมา มันปูนี่โอ้โหกินกับข้าวเนี่ย แซ่บ เผ็ดๆหน่อย กระปุกมันเล็ก โอเค ทีนี้ก็เอาน้ำยำ น้ำดองน้ำดองไม่ใช่น้ำยำ น้ำดองราดลงไป โอเค นี่ครับผมก็ได้ปูดองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะวันนี้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ เอาใส่ตู้เย็นไว้จะคืนในมื้อเช้ามากินเบิ่งนะครับคอยติดตามเบิ่งมื้อเช้าว่าสิเป็นอย่างไรนะครับนะ ต้องบอกว่านี่ครั้งแรกนะครับที่เอาปู เขาเรียกเอิ้นเขาปูดำนะครับปูดำมาดองน้ำปลานะครับนะไปซื้อตัวนึงเนี่ยตัวขนาดนี้ไส้ขนาดนี้ครับ ตัวละ350 บาทนะครับ ไส้นี่ประมาณไส้ M เนาะไส้ M หรือไส้ S ประมาณนั้นนะครับนะ ถ้ามันไส้ S กับ250ไส้ M กับตัวละ350นะครับแต่ถ้าเอามาซื้อเฮ็ดกินซื้อกินเองซื้อเฮ็ดเอง โลละ500ครับ2ตัวนี่ครึ่งกิโลพอดี250 บาท หาเบิ่งกันว่ามื้อจะเป็นยังไงครับ นี่ครับแช่ตู้เย็นแช่ในช่อง แช่หมูแช่ปลานี่นะครับนะ นี่ครับแช่ไว้โอเค ครับตอนนี้ปูดองน้ำปลาผมก็เอาออกจากตู้เย็นเรียบร้อยนะครับเนาะผมแช่ตู้เย็นไว้1 คืนครับ นี่ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ สีสันมันยิ่งน่ากินมากเลยครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ครับ ไปลองเบิ่งว่าจะเป็นยังไงครับรสชาติมัน ครับผมก็ดองปูใส่ตู้เย็นไว้ครบ1 คืนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อใหม่เช้ามื้อใหม่แล้วครับบรรยากาศฝนตกๆมากินข้าวนำกันครับนี่เห็นไหม โอ้เห็นไหมอุ้ย <laughs> ไข่ปูนะนั่นเป็นเพิ่นปูดำเนาะ กินข้าวน้ำกันครับกินครับนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะครับ นี่ เอาแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลย ไข่ปูเน้นๆนี่ครับ ถ้าไปซื้อเขานี่บอกเลยว่าตัวนี้ประมาณ250ตัวเดียวนี่นะ นี่ ต้องกินกับข้าวสวยครับ นะ แค่ออก นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ว่ามันน่ากินขนาดใดเดี๋ยวผมให้เบิ่ง ว้าว สุดยอดมากเลยซาร่า โอ้ โอ้แม่สาวน้อย โอ้ ไข่ปูเน้นๆ ข้าวไข่ปู เป็นยังไงครับน่ากินบ่วัชว่ามาบัดนี้แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ราดลงไปที่นั่น นะครับ บอกเลยว่ามันสุดยอดมาก ตักบัดนี้ เห็นไหมครับ ไข่เน้นๆ เฮาเฮ็ดกินเองได้กินไข่ปูของแท้ครับ ไข่ปูของแท้นะไม่ใช่ไข่แดง นี่ครับ เห็นไหม แซ่บขนาด มา ตัวที่สองเอากินในกระดองก่อนครับ แต่ตัวนี้มันจะหลายนิดนึงไข่บ่หลายแต่ว่ามันหลาย นี่ ทำเหมือนเดิม โอ้ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่เลย ของแซ่บครับของแซ่บ ซีฟู้ดราดลงไปตักบัด บอกเลยว่ามันฟินมาก น้ำที่มันเหลือนะครับนะ เอาไว้ให้เป็นน้ำยำก็ได้ครับเวลาเขายำน้ำยำนี่เอาน้ำมันใส่ได้ก็ใส่ได้อีก มา มันฟินมากเลยครับ ต่อไปมันเป็นโตมันครับเนี่ย โตมันก็จะมีไข่ติดอยู่นะเห็นไหม อยู่ที่ว่าเราจะกินยังไงบาทเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยถนัดกินปูบันไดเลยครับ ก็กินยังไงบาทเนี่ย เอาวะ เอาแบบนี้เลยแล้วกัน ตักราดเลย ง่ายดี มา เห็นไหมครับไข่ มันมีไข่อยู่ข้างในพ่อมนี่ เฮ้ย ชักช้าใหญ่ นี่ แซ่บขนาด นี่ครับเห็นไหมครับไข่มัน แดงๆไข่ครับ สุดยอด ที่กินก็ต้องกินด้วยความระมัดระวังนะครับ มันมีน้ำคมๆเลยนะ น้ำแหลมๆ แซ่บครับ ปูมันสดเลย ถ้าไปซื้อปูเนี่ยก็จะไม่ได้กินไข่มันนะครับเห็นไหม นี่คือไข่ของมัน เห็นไหมครับ แต่ว่าซื้อปูไข่ก็ได้กินทั้งเนื้อทั้งไข่ครับปูไข่ก็ราคาถูกกว่านี้ครับ แล้วปูเนื้อนะปูเนื้อโล350 บาท ถูก เอาละ เดี๋ยวขอตัวไปแทะขาปูกัน เข้าไปกัน เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้กันครับอยากกินกันลองเฮ็ดเบิ้งนะครับเสือปูเฮ็ดเบิ้งครับขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ